You and I go hard at each other like we're going to war. You and I go rough, we keep throwing things.
สวัสดีครับผมฟุกครับเป็นส่วนหนึ่งของทีมงาน JMS Studio เดี๋ยววันนี้เราจะมาบุกสตูดิโอของ The JMS Studio นะครับเดี๋ยวเราจะได้รู้กันสักทีว่าทีมงาน JMS Studio เนี่ยมันมีใครกันบ้างที่เรารู้จักกันหรือเปล่าครับเดี๋ยวเราพาไปดูภายในของสตูดิโอที่นี่กันเลยครับตามผมมาเลย นะเอาละครับตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ภายในสตูดิโอของ The JMS แล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปค้นหา ตัวตั้งตัวตีของทีมงานนี้กันก่อนนะครับว่ามีใครกันบ้างครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันซิว่าเขาอยู่ห้องไหนครับเดี๋ยวเราไปดูกันก่อน เดี๋ยวดูกันหน่อยว่าเขาอยู่ห้องนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ ทีมงานเราห้องเยอะครับ ต้องเลี้ยวซ้ายครับ เอากล้องหายมานี่ก่อนโอเคนะ เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าห้องแล้วครับอย่าดังนะครับเพราะว่าตอนนี้ เรามาโดยที่เขาไม่รู้ตัวนะครับเพราะว่าคลิปนี้แบบ เอาแบบถึงเนื้อถึงตัวจริงว่าเขาทำงานกันยังไงนะเดี๋ยวเรา จะไปเคาะประตูก่อนครับเราต้องมีมารยาท สวัสดีครับอ้าว โอ้โปรดิวเซอร์ก็อยู่ครับก่อนที่เราจะทำความรู้จักกับโปรดิวเซอร์ครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคนนี้กันก่อนนะครับคนนี้เขาชื่อว่าสิทธินนท์ศรีนุ่นหรือว่าโตนะครับเขาเป็นคนที่เขียนสคริปต์ให้ผมอ่านทุกๆงานเลย นะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเขาก่อนครับว่า เขาเป็นใครทำอะไรมาจากไหน ครับ
ครับผมชื่อโตนะครับ มีหน้าที่เขียน storyboard กับเขียนสคริปต์นะครับ โอเคครับ
ครับอยากทราบว่าโต เข้าทีมงาน JMS มานี่โต คิดยังไงครับโตถึงได้แบบมาทำงานกับทีมงานนี้ครับ
คือแบบว่า ตามเพื่อนมาครับ
ทำเพื่อนมา
กูตามเพื่อนมา
ครับเข้าเรื่องกันเดี๋ยวเรามาถาม โปรดิวเซอร์เรากันบ้างดีกว่าครับ โปรดิวเซอร์ครับ
เข้าไปได้ไงวะ
เฮ้ยโปรดิวเซอร์ครับ
อ่ะครับครับ ครับ
คือ ผมมีคำถามมาถามโปรดิวเซอร์สอง
ไม่นี่จะไม่แนะนำตัวผมก่อนเลยผม
อ๋อโอเคผมลืมขอโทษ แนะนำตัวครับ
ครับอ๋อผม นายพานุพงษ์แสงสว่างนะครับเป็น นักเรียนโรงเรียนทิพราชชั้นม.4
ครับชื่อเล่นครับ
ชื่อเล่นชื่อเต้ครับ
ครับผมก็มีคำถามมาถามโปรดิวเซอร์2ข้อนะครับคำถามของผมก็คือว่าทำไมโปรดิวเซอร์ถึงมาเข้าทีมงานนี้ครับ
Okay. ผมเป็นคนสร้างครับผมไม่ได้เข้า
ทำไมทำถึงสร้างขึ้นมาโอเค
อ๋อก็คือแบบว่ามันเป็นแรงบันดาลใจในชั่ววูบไม่รู้ว่าผมเข้าใจตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ผมก็ดูพวกรายการพวกเกี่ยวกับทำชุมนุมพวกทำไอเกี่ยวกับทำหนังอะไรมามากมายนะครับพูดจริงๆก็คือผมไปเรียนแบบการ์ตูนมานะครับผมมีการ์ตูนอยู่เรื่องหนึ่งซึ่งผมไม่พูดดีกว่าว่ามันเรื่องอะไรนะครับนี่ก็เป็นแรงบันดาลใจของผมครับ
นะครับสำหรับคำถามข้อแรกก็ขอบคุณนะส่วนข้อ2เราจะถามว่า โปรดิวเซอร์คาดหวังอะไรครับเต้ครับที่ทำชุมนุมทำทีมงานนี้ขึ้นมานะเต้คาดหวังอะไรครับ
ทีมงานนี้ก็คาดหวังว่าผมจะได้โชว์ฝีมืออะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับการตัดต่อหรืออะไรเนี่ยซึ่งเด็กไทยของเราส่วนมาก เกี่ยวกับเรื่องการคิดอะไรพวกนี้มันก็ไม่ค่อยได้สนใจอะไรกัน วันๆก็ดูอย่างคลิปนะครับไอ้เนวัดดาวอะไรนั่นนะฮะอย่าไปพูดถึงมันมากมายนัก
ที่แบบ เฮ้ย ปืนแก๊ปอะ ไม่เอานะเฮ้ย ปืนแก๊ปไม่เอานะ
ปืนแก๊ปไม่เอานะครับก็แบบว่าถ้ามันมีตังกันก็คงซื้อมายิงกันจริงๆแล้วก็ ไปดูทีมงานไปดูทีมงานของผมดีกว่าครับมาแล้วครับมาเร็วมาเร็วกล้องหันไวหน่อย
ไปเดี๋ยวตามโปรดิวเซอร์ไปผมก็
ผมลืมปิดทีวีขออนุญาต
<laughs> โอเค
ไปตัวเรื่อง
ไป เดี๋ยวเราจะพาไปบุกกัน นี่อย่าเพิ่งนะ ดูทะลุกระจกไปทะลุกระจกไปนี่แบบเจอทีมงานพวกเราเลยเดี๋ยวเราเข้ามาแอร์เย็นมากจะปิดทำไม เปิดมาแล้ว Hello What's man ยังกันวะ <laughs> ทำอะไรเอ่ยพวกนี้
ซักผ้ามั้ง
อันนี้เดี๋ยวแนะนำตัวก่อน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่อยู่ในทีมงานของเราแล้วชื่ออะไร
ชื่อแมนครับชื่อเล่นชื่อแมนชื่อจริงนายพิเศษชัยชัยวันครับอยู่ชั้นม.4/2 ครับของเรียนทีปราช
ครับ แล้วแมนมีหน้าที่ทำอะไรครับในการอยู่ที่ทำงานกับ Jments-Studio
ผมทำหน้าที่เป็นพิธีกรแล้วก็ตัดต่อบางส่วนครับของวิดีโอแต่ละครั้ง
โอเคแค่นี้นะครับโอเคขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปดูคนนี้กันดีกว่านี่ คนนี้มีหลายคนบอกว่าเสียงเหมือนใครนะ เสียงเหมือนใครนะ
ผมจะรู้ไหมครับเนี่ย
แนะนำชื่อก่อน
ครับผม ชื่อณัฐฉัตรทรงราศี
เนี่ยชื่อเล่นครับ
เรียกสั้นๆว่าไม้แล้วกันครับ
เนี่ยเห็นไหม เนี่ย คิดดูเอาแล้วกันว่าเสียงมันเหมือนใครอ่ะ แล้วมีหน้าที่อะไรทำอะไรเนี่ยไม้
ผมนั้นก็มีหน้าที่หาข้อมูลเกี่ยวกับงานที่เราทำกันครับ
ตอนเดี๋ยวตอนนี้หาข้อมูลอะไรอยู่เนี่ย
ก็เพลินวานหัวหินครับ
อ๋อเพลินวาน
แล้วหมวกมึงเนี่ยใส่ทำไมเนี่ยมัน
<coughs> น่าเดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปดีกว่า คนนี้เป็นคนที่ไม่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตากันเลย คนนี้ไง ชื่ออะไรครับ
ชื่อบุรพาผิวพันธ์ครับ
เอาใหม่สิ
ชื่อบุรพาผิวพันธ์ครับ
ลิ้นอย่าพัน
บูรพาผิวพันธ์ครับ
เขาชื่อบูรพาผิวพันธ์แล้วครับชื่อเล่นครับ
ชื่อน็อตครับ
ชื่อน็อตครับโอเคครับน็อตทำหน้าที่อะไรครับ
ก็ทำ intro แล้วก็ตัดต่อวิดีโอครับ
ครับโอเคครับเราก็รู้จักกันพอสมควรเดี๋ยวเรายังมีอีกเหลืออีกหลายคนครับเดี๋ยวเราตามผมมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกยังมีอีกหลายคนอยู่ เดี๋ยวข้ามไปนี่ไปก่อนครับ มารู้จักกับคนนี้ก่อน ข้ามไปก่อน สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อสตังครับ
ชื่อสตังทำหน้าที่อะไรสตัง
วาดรูปเล่นครับ
เล่น วาดรูปเล่นไหนเนี่ยมาดูดิเขาวาดอะไรมาดู ตอนนี้กำลังวาดเกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับศัตรูของพวกเราครับในตอนนี้ว่าพวกเราทำอะไรกันอยู่ครับ
อะไรเนี่ย
ผม
จะดูไม่เอาเราไม่เลียนแบบเขา นี่มาดูนี่ดีกว่า นี่อ่ะ สวัสดีครับหมีครับหมี ชื่ออะไรครับ หมีชื่ออะไรครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อฉัน
หมีชื่ออะไร
ชื่อฉันครับ
ชื่อฉัน
ครับ
ฟังอ่ะเงื้อเอาออกนู่น
หมีทำหน้าที่อะไร
ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมทำอะไรก็ไม่เป็นการเป็นงาน
อ๋อเขาทำโลโก้นี่เอง นี่ไง ใช่ใช่ใช่ โอเคเดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปต่อ นี่ไงมาถึงแล้วพระเอกรูปหล่อมาเข้ม เกือบพก สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ครับครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเอฟครับ ครับ เอฟเป็นคนเขียนสคริปต์ครับ
เขียนสคริปต์ผมนะอันนี้เขียนทันสมัยนะเขียนกับ Word ไอโตเมื่อกี้เขียนกับไว้บอร์ด เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คุณซี ต่อไม่เข้าใจว่าทำไมผมต้องเดินอ้อม สวัสดีครับซีชื่ออะไรซี
ชื่อ ซีครับ
ชื่อซีโอเคซีทำหน้าที่อะไร
ดูคนเขียนสคริปต์
คนเขียนสคริปต์ และนอกจากดูคนเขียนสคริปต์ซีมีหน้าที่อะไรอีก
ก็ดูคนเขียนสคริปต์
ดูคนเขียนสคริปต์อีกโอเคช่วยได้เยอะ ตอนมาเดี๋ยว เราก็รู้จักกันหมดแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูซิว่า วิธีการตัดต่อของพวกเขาเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อย ครับหลังจากที่เราได้รู้จักกับทีมงาน TheJmentsstudio กันครบทุกคนแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูบรรยากาศของสตูดิโอของพวกเขาว่าจะหรูหราหรือโสมมแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกัน
เดี๋ยว
อะไร
มันบอกว่ามันเดี๋ยวดิมันบอกว่าครบแล้วแต่รู้สึกว่าแม่งมันไม่ถ่ายตัวเองไม่ถ่ายตัวเองตากล้องไม่ถ่ายเลยโอ้โห
ลืมเดี๋ยว
เนี่ยนำตัวเอง
ไปไหนแล้วตากล้อง
นี่อยู่นี่
อ๋อนี่
ลืมเฉยเลย
ชื่ออะไรครับตากล้อง
ชื่อวาสกีวันทันครับผม ชื่อเล่นโอเคครับชื่อเล่นชื่อเจมส์ครับผม ครับผมอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/3ของโรงเรียนทีปราชพิทยาครับ
ทำหน้าที่อะไร
เป็นตาบ้องเฮ้ยตากล้องครับ
ตากล้อง
ครับ
อย่าเล่นเลยมุก
โอเคนะก็ครบทุกคนแล้ว อะไรอีกอะ
มึงอะ
เอาแล้วโอ้สำหรับผมก็เป็นพิธีกรมาหลายงานก็อาจจะไม่รู้จักชื่อผมกันบ้างวางแว่นก่อน
ถามก่อนเป็นงานไหมของเราอะ
เป็นทุกงาน
ใช่เหรอ
โอเค ผมนะครับชื่อนาวินชัยสิงห์ครับชื่อเล่นชื่อฟุกครับ เพื่อนเพื่อนชอบเรียกว่าแปะ
แปะหัว
นะปวกเมือก หลายชื่อคนเดียวแม่งรวมที่เขาหมดเลย เคลียร์ด้วยอ่ะโอเคนะแต่วันนี้ก็รู้จักทีมงาน The Jments ทุกคนแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศอีกสักแป๊บหนึ่ง แต่ช่วงนี้กระแส Harlem Shake มาแรงนะ บางทีจะมีเซอร์ไพรส์
เนี่ย
bye bye ครับ เรามาดูบรรยากาศการทำงานของทีมงานของพวกเราอย่างจริง ๆ จังๆนะว่าเขาทำงานกันเป็นยังไงบ้างดูจากโปรดิวเซอร์เขียนแล้วยังมาเช็ดขาอีก นะครับ ตอนนี้เรามาดู
ครับ
เข้ามาใกล้ๆเรามาดูเลยว่าเขาทำอะไรกัน
มึงครับ ดูครับโปรดิวเซอร์วัดเฮียครับ
นี่ครับ ครับ
วัดเฮียครับ
วาดว่าอะไร
ฮะฮะไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันสคริปต์อะไร
นี่ก็นี่ส่วนหนึ่งของสคริปต์นะไม่ต้องไปสนใจมัน
อ่าฮะ โอเค
นะ นี่เป็นที่จากผมไปดูอาบาเรนเจอร์มาเมื่อกี้นะครับ
อาบะเรนเจอร์
เนี่ยมันเป็นการ์ตูนเกี่ยวกับไดโนเสาร์หรืออะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้เหมือนกันนี่ไดโนเสาร์ผมเห็นป่ะ
ไดโนเสาร์
นี่ยอดมนุษย์ไอ้เหี้ยปีคัก
ไม่ใช่เลยอ่ะ
ใช่ดิมึงต้องดูเป็นศิลป์หน่อยรู้จักว่าศิลป์น่ะ
เดี๋ยวแล้วมันเกี่ยวอะไรกับสคริปต์
สคริปต์เหรอครับ
อ่า
ก็แบบว่าแล้วมึงไม่เขียนสคริปต์อ่ะทำไมมึงไม่เขียน
กูลืมเขียน กูแย่
ผมเป็นโปรดิวเซอร์ผมเป็นโปรดิวเซอร์คุณทำงานอะไรกันเนี่ย เร็วไปทำงานทำให้ดีๆเลยไปเลย
แล้วมาเขียนทำไม แล้วจะมาเขียนทำไมวะ เนี่ย ไอ้บะเรนเจอร์ ไอ้นี่ก็โอเรนเจอร์เนี่ย
อันนี้อาบะหนักกว่าเก่า
ผสมนารูโตะด้วย
ไม่เกี่ยวกับนารูโตะ นี่ไม่เกี่ยวอ่ะ
นี่จะเอาดีๆเนี่ย ช่วยเล่าเรื่องหน่อยเรื่องเล่าเรื่องตามภาพหน่อยเล่าเรื่องตามภาพเอาตั้งแต่ภาพแรกตั้งแต่ภาพแรก
เดี๋ยวดูครับ เดี๋ยว เดี๋ยวดูภาพดูภาพนี่ภาพ
เนี่ย
นี่ภาพ
เอาตั้งแต่ภาพเอาภาพนี้ก่อนนะภาพแรกนะเอามัน
ภาพแรกเนี่ยครับ
เล่าเรื่อง
ไอ้เจมเนี่ยมันยังไม่ถ่ายรูปมันโมไปเล่นอะไรไม่รู้ฮอนเฮิน
3 อิสระครับเป็นเอลูนี่เอาแล้วดึงเข้ามาแล้ว โอ้โหมิสเลเยอร์โดนไป
บ้านนี้มันสวยมาก
ถูกต้องถูกต้อง
แล้วต่อไปแม่คิดกันในใจว่าแม่งใครจะเต้นฮาเลมเชค
ถูกต้อง ต้อง
แล้วผมก็ไม่คิดอะไรผมก็คิดว่ามันแฟบแฟบแฟบ
ครับ
มันเต้นไปเรื่อยๆมันเต้นของมันอย่างเงี้ยแล้วต่อมาในสคริปต์ก็เขียนว่าไอ้พวกนี้มันก็เดินออกมาจากข้างใน
อ่าฮะ อ่า
มันเดินออกมาจากข้างในเสร็จสักพักก็เจอคนเล่นคอม
อืม
คอมมันพังแล้ว แล้วเสร็จแล้ว คนภาคเนี่ย
อ่าฮะผมเนี่ยผม
แปะคุงเนี่ยแปะคุงเนี่ยแล้วไอ้หานี่ไม่รู้ใครเนี่ยผมไม่สนใจมัน
ใช่ผม อ้าว
เนี่ยนั่งเล่นกีตาร์อยู่ยามว่างมันตากล้องมันอย่างเงี้ย สมัยนี้มันโหดร้าย
อืมนะ
ส่วนเนี่ยหมี น้อย
มีน้อย
นั่งเล่น
มีน้อย
หมีน้อยนั่งเล่นโน้ตบุ๊ก
มีน้อยนี่ไอคนที่ทำโลโก้นะ
ครับ
อ๋อใช่
ที่เขียนว่าพ่องนะฮะ
อ๋อพ่อง
แล้วนี่ตัวสำคัญไอ้นี่มันไฟดำเมี่ยมไม่พอแล้วมันจะแฟบ
แฟบ อะไรอะไรอะไรคือแฟบ
มันเป็นการช่วยไอ้น็อตเนี่ยมันไม่ทำงานเลยมาถึงก็เล่น L
ใช่ไหม
L ลลลลอะไรไม่รู้ เนี่ยตากล้องเนี่ยตัวดีเลย
ทำอะไร
เพื่อนถ่ายแล้วแม่งไม่ยอมเต้น
นั่นไง
เห็นไหมมันให้เพื่อนไปตายแทนทุกคนในชุมนุมมันไม่ดีมาก
และ
สุด
ไอเนี่ยสงสัยสุดแล้ว ไอเนี่ยปากใคร
ปากท่านผู้ชมครับ ปากท่านผู้ชมครับครับ
พอเห็นแล้วน่าจะเป็นอย่างนี้
ครับ
กูว่าไม่มีใครดูรายการกูแล้วแหละ
ส่วนเนี่ยผู้ชมคงจะรอนานมากจนแบบฟันผุฟันหลอจนลืมแปรงฟันอาจจะไม่ได้อาบน้ำมา 3-4 วันเพราะเราไม่ได้อัพคลิปกันเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะฟันผุแล้วมึงวาดเตียงทำไม
ฮะมันเป็นเกวียนบางคนอาจจะมีเกวียนใส่ในปากก็ได้ไอ้น็อตนี่ก็ตัวสำคัญอีกตัวนึงเห็นไหมมาดูอีกแล้วเห็นไหม
และนี่
อันนี้นี่ดีเอ็นจบแล้ว
จบโอ้ย ครับเรามาดูกันก่อนนะว่าบรรยากาศของสตูดิโอของเรานะเนี่ย บรรยากาศของเราสตูดิโอของพวกเราเนี่ย สตูดิโอของเราตั้งอยู่นอกโรงเรียนนะครับไม่ได้อยู่ในโรงเรียนเป็นบ้านของโปรดิวเซอร์นี่แหละ เขาดัดแปลงสตูดิโอของเรามาจากร้านขายหนังสือคิดดูว่าประหยัดแค่ไหนอะแบบใช้ร้านหนังสือเอามาทำเป็นสตูดิโออะแล้วก็ไปซื้อคอมมาซื้ออะไรมา ลงทุนกันก็หมดหลายตังค์อยู่ แต่ตังค์ไม่ต้องถามโปรดิวเซอร์ เฮ้ย พาไปดูห้องหน่อยดู
เธอทำอะไรวะทำหน้าที่เลยตกลง
แม่งนั่งอ่านหนังสือ
ว้าว
ลาเบอร์
เบี่ยงเบนไม่มึงพูดเบี่ยงเบนเสื่อมนะครับ เสื่อมนะครับ ประจานกูเลยนะ
ห้องไหนเนี่ย
เริ่มจากห้องไฟก่อนที่เราเปิดเข้าไปเมื่อกี้นี่เดี๋ยวมาดูห้องนี้ก่อน ห้องนี้จะมีทั้งหมด2เตียงเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันห้องนี้แหละ ส่วนใหญ่ผมก็จะนอนห้องนี้แหละ
เดี๋ยวไม่เปิดไฟเหรอ
เดี๋ยวเปิดไฟก่อนนี่ครับ นี่นะ ห้องนี่แหละที่เราไม่ใช่ฮันนีมูนนี่แหละห้องพักส่วนใหญ่ถ้าเกิดผมทำงานดึกผมก็จะนอนที่ห้องนี้แล้วแต่ว่าจะนอนเตียงไหนบางวันผม เดี๋ยวบางวันผมก็นอนที่พื้นนี่แหละเพราะว่ามันนอนแย่งกันไม่ต้องเปิดไปแล้ว เนี่ยผมสาธิตนะ
ผมเล่าประวัติที่นี่ฟังตอนนั้นผมมา ตลกแล้วไอ้เหี้ย <laughs> ตอนนั้นครับ ผมมาที่นี่ผมมานอนที่นี่ วันนั้นประมาณตี 5กำลังแบบกึ่งตื่นกึ่งหลับพอผม กำลัง หลับอยู่พอผมลืมตาขึ้นมา เสร็จแล้ว ผมได้ยินเสียง ประตูลูกบิดประตู ก็แก๊กก็แก๊ก ทีนี้ผมก็เลยลุกขึ้นมาเปิดประตู ไม่มีใครเลยครับแต่ว่าประตูปิดได้ไงไม่รู้แล้วทีนี้จบครับ แค่นี้ เหมือนคนตาย
เฮ้ย
ปล่อยไว้นี่เนี่ย
ไป
เอาไปข้างนอก
ทำไมมา อู้งานพวกนี้ เนี่ย
อุ้ยเหี้ยเฮ้ยว่าผี
ลืมบอกไปในห้องนั้นผมก็จะนอนผมจะนอนกับโปรดิวเซอร์เฮ้ยไม่ใช่สิผมนอนกับแมนนอนกับเจมแล้วก็นอนกับซีนะส่วนห้องนี้อีกห้องนึง เรามีหลายห้องอีกห้องนี้ไฟอยู่ตรงนี้ครับ นี่เปิดไฟก่อนหน้าสว่างแล้ว ห้องนี้ตรงนี้จะนอนกันทั้งหมด3คนตรงนี้จะมีน็อตกับหมีแล้วก็สตังครับที่นอนกัน3คนตอนนี้ก็ไป7แล้วนะและอีก5คนไม่ต้องสงสัยว่านอนกับใคร ไม่ต้องถามสงสัยว่านอนกับใคร มานี่เดี๋ยวพาไปดูปิดไฟก่อน ปิดไฟก่อนนะ โอเค ห้องนั้นปิดไฟยัง นี่ไง นี่แหละ ไอ้ที่มันนอน5คนได้ก็จะเพราะอย่างเงี้ยผมจะสาธิตให้ดูนะคือโปรดิวเซอร์อ่ะ มันเป็นคนที่แบบ ถึงกับเพื่อนอ่ะแล้วพอมันนอนอ่ะมันจะนอนตรงเนี้ย มันถือว่ามันเป็นโปรดิวเซอร์ไงมันจะนอนตรงเนี้ย มันจะนอนตรงเนี้ยคนเดียวและเห็นไหมที่นอนที่วางอยู่ตรงเนี้ย มันจะให้เพื่อนขนไปไว้ปลายตีนมาแล้วให้นอนเรียงกัน4คน
เดี๋ยว ใส่รองเท้าอะ
ทำไม
ดูห้องอะห้องอะดูดีมากเลย
<laughs>
เราต้อง reuse ของนะครับ
แบบว่า
นี่อ่ะ เห็นไหมเปิด
ทำไมเนี่ย
โอ้ไม่จบเลย
นี่มึงนั่งดูการ์ตูนใช่ไหม
วันวันจะทำอะไร
ก็อ่านการ์ตูนดูการ์ตูนนะ
แค่นั้น
ไม่นี่ทั้งหมดนี้เป็นผลงานของผมถ้าไม่มีเฮ้ยผมก็ไม่คงไม่มีสตูดิโอไว้ถ่ายกันหรอก
ก็ต้องขอบคุณมันจริงๆกันแหละ เดี๋ยวทีนี้ หลังจากเสร็จงานนี้แล้วเดี๋ยวเราก็ แต่ว่าช่วงนี้ไม่แน่นะครับกระแส Harlem Shake มันมาแรง ช่วงนี้ผมอาจจะ ทำกันขึ้นมาก็ได้ Harlem Shake แต่ว่าผมก็ยังไม่รู้ว่าผมจะทำเวลาว่างเอาเวลาว่างไหนทำเพราะว่าแต่ละคนมันขี้อายกันครับ
ต้องดูท้ายรายการ
แต่ถ้าเกิดมีงานคลิปใหม่ออกมาเรื่อยๆเดี๋ยวพวกผมจะ พามาให้ทุกคนชมกันนะครับ
คนขยันเลยแต่ละ
ดูสิครับ ดูนั่นผมบอกแล้วว่า Harlem Shake มาแรง
เหมือนสร้างภาพไงไม่รู้
สำหรับวันนี้ นั่นโดนตบนะครับ <laughs> สำหรับวันนี้ขอลาไปกับกระแส Harlem Shake กับ Harlem Shake มันมาแรงตืดตืดตืด บ๊ายบาย สำหรับงานนี้แล้วก็ลากันอีกครั้งหนึ่งครับกับพวกเราทุกคนครับทีมงานเจแมนครับ ขอลาไปกันแค่นี้ครับ
สวัสดีครับ
เราเจเมนสวัสดีครับ
เจเมน
อย่าทำพอดิ
โอ๊ยกูไม่ได้มีเสื้อคนเดียวนะ
อะไรอะไร
ไม่ได้มีคนเดียว
อะไรเสื้อกูเห็นไหม อะไรไหน
เจเมนเจเมน
เจ็บเจ็บ
ไม่ยืมตัวสองนะ
ไปเฮ้ยไปเจ็บเอาละเฮ้ย